อีกสักครู่ขบวนรถธรรมดาขบวนที่ 283 กรุงเทพจุกเสม็ดกำลังจะเข้าเทียบที่สถานีรถไฟบ้านพลูตาหลวงนะครับ ผมขอให้ผู้โดยสารทุกคนเดินทางโดยสวัสดิภาพและถึงจุดหมายปลายทางอย่างปลอดภัย ขอผู้ที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทางและผมหวังเป็นอย่างยิ่งว่า ในครั้งต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยจะมีโอกาสได้รับใช้ประชาชนอีกครับ